สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาทำเป็นsquishy tag นะคะ squishy tag อันนี้เราทำเหมือนของพี่ เจสซี่นะคะ คือเราไปดูของพี่เจสซี่ เดี๋ยวเดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนเราไปดูของพี่เจสซี่มานะคะ แล้วเราก็ทำเหมือนของพี่เจสซี่เลยนะคะ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ เราก็ทำเหมือนพี่เจสซี่ แต่บางข้อก็ไม่เหมือนนะคะ เพราะว่า ข้อที่หนึ่งนะคะ พูดอังกฤษหนึ่งประโยคที่เกี่ยวกับ squishy I like squishy นะคะ ก็คือฉันอยากกิน squishy ก็ squishy มันน่ากินนี่ ข้อที่สองนะคะ squishy ที่หน้าตาเหมือนเรา เราไม่ค่อยมีสกุชชี่ที่เป็นหน้าตา แต่ถ้ามีนี่ก็ไม่เหมือนเนาะ เอานี้กันละกัน นี่ค่ะ ไม่เห็นหน้าตา ก็จะเป็น โดนัทคุมะนะคะ จะเห็นว่าบ้านเรารกมาก โดนัทคุมะนะคะ หน้าสิงหน้าสิงหน้าสิงสิง หน้าสิงสิง ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่สามสกุชชี่ที่ชอบกินเป็นขนมปังนะคะ แต่เป็นคนชอบกินเค้ก ก็ขอเลือกเป็นเค้กแล้วกันนะคะ ไม่ชอบกินเค้ก อยากกินเค้กมากแต่ตอนนี้แม่ไม่ให้กิน เพราะว่า วันนี้ออกกล้องบ่อยมาก ข้อต่อไปนะคะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่สี่นะคะสกุชชี่ที่ มีสีที่ชอบ สีที่ชอบ เราเป็นคนชอบสีแบบพาสเทล แล้วก็เป็นสีชมพูนะคะ เราชอบสีชมพู เราชอบสีฟ้า จริงๆเราชอบสีฟ้ามากกว่าสีชมพูแต่เราไม่มีสกุชชี่สีฟ้านะคะ ก็เลยเอาเป็นสีชมพูก็แล้วกัน เป็นป๊อปคอร์นคิตตี้นะคะ สโลว์มากเลย ตรงนี้นะคะ น่ากินนะอันนี้ คือจริงๆเราชอบกินป๊อปคอร์นมากกว่าเค้กนะคะ แต่ว่าข้อที่3นะคะบอกว่ามันต้องเป็นขนมปังด้วย นะคะ นี่นะคะ ชอบสีนี้มากเลย ต่อไปนะคะ ข้อที่เดี๋ยวนะแบบ ข้อที่5นะคะสกุชชี่ที่เอาไปโรงเรียนบ่อยๆ น่าจะอันนี้แหละนะ น่าจะ เป็นครัวซองของอีลิกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ลงมาก ตำหนิแพง คืออันนี้เปมี่ทำค่ะเราจำได้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเราจะซ่อมหลายครั้งเลยแต่ว่าเราก็ไม่ได้ซ่อม อันนี้เราทำเอง หรือว่าเพื่อนทำก็ไม่รู้แต่ไม่รู้ว่าใครทำ แต่อันนี้เปมี่ทำนะคะ แต่ไม่เป็นไร ดำเป็นขี้หีเลยอ่ะ นี่ค่ะ ดำมาก ค่ะ ต่อไปนะคะข้อที่ อะไร ข้อที่6นะคะเดี๋ยว ข้อที่6สกุชชี่ที่เป็นสีประจำโรงเรียน สีประจำโรงเรียนก็ สีขาวแดงนะคะขาวแดงสีขาวแดงงามสง่ากล้าหาญ องอาจสง่า สีขาวแดงก็เลือกเป็นอันนี้นะคะคือขาวแดงจริงๆขาวแดง แดงขาวแดงขาวขาวแดงนั่นแหละมันก็เหมือนกัน เนี่ยขาวแดงทั้งตัวเลยนะคะ สีขาวแดงงามสง่ากล้าหาญ องอาจจะรัก โอเค ขอท้าต่อนะคะช่อง เดี๋ยวเราทำให้ แป๊บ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 นะคะแป๊บ แป๊บหนึ่ง โอเคค่ะ ค่ะ ขอท้าต่อนะคะช่อง ทำไมมันมืดไปละ เปรมี่เลิฟลี่สกุชชี่นะคะเดี๋ยวมีไปทำคือเราชอบท้าเปรมี่ ไม่รู้ทำไม นะคะ ท้าต่อช่องเปรมี่เลิฟลี่สกุชชี่นะคะ แล้วมีน้องๆถามกันนะคะว่า พี่คะไอ ถุงซิปล็อกอันนี้ค่ะ พี่ได้มาจากไหนตั้งเยอะแยะนะคะ เนี่ยได้มาเยอะเลย นะคะ เยอะแยะเลย เยอะมากเลยนะคะ นี่ พี่ก็ได้มาจากนี่นะคะ พี่ก็ซื้อที่โลตัสนะคะน้องๆไปซื้อกันได้นะคะพี่ซื้อที่โลตัสสงขลาแต่ว่าคนที่ไม่ได้อยู่สงขลาก็ลองไปหาดูที่โลตัสนะคะน่าจะมี โลตัสกรุงเทพพี่ก็เคยเห็นนะที่โลตัสกรุงเทพนะคะ หรือว่าบิ๊กซีพี่จำไม่ได้ นะคะนี่แหละข้างในมันก็จะมี2ลายค่ะลายแรกที่เปิดออกมาแล้วก็เห็นเลยนะคะก็เป็น ลายแบบนี้ค่ะลายแรกนะคะ คือกล่องนี้นะคะที่พี่ซื้อมามันมี2ลาย ลายแรกก็จะเป็นลายนี้นะคะ และส่วนลายที่2จะไม่เหมือนกันจะเป็นลายนี้นะคะ ค่ะอันนี้จะเป็นลายนี้จะไม่เหมือนกันแล้วดูเหมือนมันจะไม่เท่ากันนะแต่พี่ว่ามันเท่ากัน นะคะอะไรประมาณนี้นะคะน้องๆสามารถไปสั่งกันได้ค่ะเอ้ยไปซื้อกันได้ ไปสั่งกันได้นะ ไปซื้อเอานะคะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้นะคะพี่ก็ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย